การท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ได้รับการสนับสนุนจากหลายฝ่าย จนแหล่งท่องเที่ยวจำนวนมากกลายเป็นพื้นที่ที่ได้รับความนิยม สำหรับสวนหินพุหางนาคเป็นจุดท่องเที่ยวที่ตั้งอยู่ในเมืองโบราณอู่ทอง และมีความน่าสนใจทางประวัติศาสตร์ โดยโบราณสถานแห่งนี้สร้างขึ้นและใช้งานเป็นครั้งแรกในสมัยทวารวดี สวนหินภูหางนาคเป็นหนึ่งในโครงการที่องค์การบริหารการพัฒนาพื้นที่พิเศษร่วมมือกับสำนักงานศิลปากรที่สองจังหวัดสุพรรณบุรีพัฒนาพื้นที่พิเศษเมืองโบราณอู่ทองอย่างต่อเนื่องและใช้มรดกทางวัฒนธรรมเพื่อสร้างการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนพร้อมทั้งใส่ใจกับคุณภาพของนักท่องเที่ยวน่าจะตอบโจทย์การท่องเที่ยวของไทยในอนาคต